มาชมบรรยากาศในเมือง Birmingham กันค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่บีทำผมเสร็จแล้วนะคะ สาวคนจีนนะคะ ก็พาบีออกมาเดินเล่นค่ะ แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าถ่ายวิดีโอให้บีไม่หยุดด้วยนะคะ แบบว่าเดินไปตรงไหน ก็คือบอกให้บีไปยืนถ่ายรูปตลอดเวลาเลยค่ะทุกคนมันมีพี่สาวมันดีแบบนี้นี่เองใช่ไหมคะสถานที่แห่งนี้นะคะ ถ้าบีจำชื่อไม่ผิดน่าจะชื่อโบริงค่ะ ถ้าบีเรียกผิดหรือออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะบีเป็นคนที่ความจำสั้นมากๆค่ะทุกคนค่ะแล้วคนที่อยู่ที่นี่นะคะ คือจะบอกว่าเยอะมากแล้วก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ พี่สาวคนจีนก็บอกให้บีไปถ่ายรูปคู่กับกระทิงเหล็กค่ะ มันคือกระทิงใช่ไหมคะทุกคนคะถ้าบีเรียกผิดนะคะขออภัยด้วยเด้อหนึ่งสิ่งนะคะที่บีเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ หลังจากที่บีมาที่เมืองนี้นะคะ คือเดินไปทางไหนนะคะ จะบอกว่าคนเอเชียเยอะมากอารมณ์แบบเหมือนเดินในเอเชียเลยค่ะ พี่สาวคนจีนก็บอกมาเหมือนกันนะคะ ว่าที่ Birmingham คนจีนเยอะมากๆ เพราะตอนพี่สาวคนจีนมาที่อังกฤษแรกๆนะคะก็มาอยู่ที่เมืองนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ร้านเอเชีย ถ้าต้องการซื้อเครื่องปรุงที่มาจากประเทศไทยนะคะ คือจะบอกว่าหาได้ง่ายมากๆเลยค่ะพอหลังจากเดินดูกระทิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาดูตลาดข้างนอกกันค่ะ เวลาตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ อากาศน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศาแรกเดินออกมานะคะ ก็หนาวค่ะ แต่คือเราได้เดินเยอะมากนะคะ จากนั้นบีก็ร้อนไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วคือคนเยอะมากๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ใกล้จะเข้าวันคริสต์มาสแล้วค่ะ สถานที่ต่างๆนะคะ ก็เริ่มจัดสถานที่กันแล้วค่ะบีคิดว่าถ้าเดินตอนกลางคืนนะคะ น่าจะสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าบีอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะบีต้องกลับบ้านค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังต้องตื่นตี 2:30ไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ แล้วจะบอกว่าพี่สาวคนจีนนะคะ แอบถ่ายบีตลอดเวลาเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้ว คือพี่แกภูมิใจมากๆเลยนะคะสำหรับวิดีโอที่ตัวเองถ่ายมา คือกำกับบีตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือจะบอกว่ามีเพื่อนแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบว่า support เราสุดๆ แล้วก็พี่แกก็รู้ด้วยนะคะ ว่าบีทำเพจ เวลาที่ไปร้านทำผมนะคะ ก็คุยให้เพื่อนฟังค่ะ ที่บีได้ถ่ายวิดีโอในร้านทำผมนะคะ ก็ได้มาจากพี่สาวคนจีนเลยค่ะ เพราะว่าแกเป็นคนขอและพูดให้นะคะ พี่เขาบอกกับช่างประมาณว่า เพื่อนฉันเป็นคนไทย แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยนะแล้วนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เข้าร้านทำผมด้วย ก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอบรรยากาศในร้านไว้จะบอกว่าพี่สาวคนจีนกับช่างทำผมนะคะเรารู้จักกันมาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ ทุกอย่างนะคะ ก็เลย smooth และโอเคมากๆค่ะ ยิ่งเดินมาตามถนนนะคะ คนก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกพี่สาวคนจีนนะคะ ก็บอกให้บีไปยืนถ่ายรูปกับตำรวจค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือคนเยอะมากเลยนะคะทั้งอายด้วยนะคะ ทั้งไม่อยากไปรบกวนตำรวจด้วยค่ะ เลยรอให้เขาไปก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นวิดีโอที่ได้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วคือทุกท่าของบีนะคะ พี่สาวคนจีนจะเป็นคนบอกค่ะ น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ พอดีว่าเมื่อกี้มีคนเดินชนนะคะ แล้วพี่สาวคนจีนก็เลยบอกให้บีไปถ่ายรูปใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ชีวิตจริงของ influ นะคะ คนทำคอนเทนต์ กว่าจะได้วิดีโอสวยๆนะคะ กว่าจะได้รูปสวยๆ คือมันเป็นอะไรที่ยากมากๆค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นแบบ real ๆเลยค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินในตลาดกันต่อค่ะ ตลาดที่นี่นะคะ คือขายของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นของประดับค่ะ ไว้ประดับช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วเขาก็จะขายพวกเค้กพวกคุกกี้เยอะมากๆด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมทางบ้านแดงไปต่อ EP 2 ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะสองสาวออกไปเที่ยวด้วยกันนะคะก็จะถ่ายรูปให้กัน